สวัสดีค่ะ มาพบกับอินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังไม่ได้ไปไหนเนาะอ่าก็เมื่อกี้นะคะก็ไปเที่ยวที่บ้านตรงสี่มาแล้วนะคะ กลับมา
เออที่เมืองอาก็
ก็มาอยู่ที่บ้านสาวงามนางเอกของเรานะคะ
ก็
น้องแป้งนะคะ วันนี้นะตอนตอนอ่าเย็นนี้นะคะ เราก็ได้ไปเรียกว่าไปลักพาตัวสาวสาวตรงสี่มาด้วยนะคะ
มาเลย
<laughs> ไปลักพาตัวถึงที่บ้านเลยเนาะ ก็ยังมาอยู่ด้วยกัน
อ่าน้องแป้งได้พา
วันนี้อีกนะคะ
ใส่ชุดโล่เนี่ยที่ของก้อยจริงๆแบบว่า
แล้วก็ ไปลักพาตัวสาวบ้านน้องอ้อมาอีกคนหนึ่งนะคะ
พักกันมา
ตอนนี้ ไปเอาสาวมา
มาเล่าหันคือเสียเสียเสียอีมาจากก็ใครใคร
มา ด้วยนะคะ เดี๋ยวคืนนี้นะคะเราจะ
คือใคร มา ไม่ที่ของก้อยจริง
นอนที่บ้านของน้องแป้งนะคะ คืนนี้
ใครก็แค่
ตอนนี้นะคะทุกคนก็กำลังชมโล่ที่ ได้จาก YouTube นะคะ ก็จะ
อันนี้เป็นติดเฉยๆติดเฉยๆแล้ว
เนี่ยค่ะ
แบบแบบเออ
ก็เป็นความชอบ
คือเข้าไปดูแบบ YouTube หลายๆหลายๆ YouTube
แล้วก็ อันนี้เป็นมงคล
ไหนขอชมหน่อยขอชมหน่อย
เลยนะคะที่เขาให้ชม ขอชมหน่อยให้เป็นบุญตาหน่อยนะคะคือ
<laughs> ว้า นี่ค่ะ
คือบางทีก็อยากจับ
จับดูได้นะคะ
โล่เงินนะคะโล่เงิน
ด้วยนะ ขอบ่วงบ่วงจับให้พี่หน่อยพี่อยากจะ
พูด
อ๋อค่ะ
จับบ้างเลย
เอาเลยเอาเลย
ไม่ได้ให้ของขวัญนะไม่ได้ให้ก็แค่แบบ
ให้ให้ให้
คือแบบเป็นบุญตาไงแบบโอ้โห
แซวแซวแซวอ๋อโอเคโอเคโอเค
เออ
แล้วแบบเอ่อถ้า
อันนี้เรามาติดเองนะ
ดูดิ
เขาให้มาแบบ
เออ
ไล่กี่พัน sub ถึงได้มาคะ
หนึ่งแสน sub
หนึ่งแสนซับ
หนึ่งแสน sub
จะเป็นโล่
แสน
ได้เลย
เงินหนึ่งล้าน sub จะเป็นโล่
อ๋อ
โล่ทอง
ทองและอีกสิบล้าน sub ค่อยว่ากันฝันไว้ก่อนชาตินี้ นะคะ
นี่นะคะนี่นี่ชื่อน้องแป้งเชียงตุ
เชียงตุง
ง
โฟพัสซิงหนึ่ง
อ๋อ
หนึ่ง
หนึ่งพันอ๋อหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งแสน
หนึ่ง
แสน
หนึ่งแสน subscribe
แสนซับ
subscriber นะคะ
อันนี้แหละคือความฝันความฝันของเราที่ทำ
YouTube
YouTube มานานนะคะแต่ว่ามันก็เอ่อถ้าได้ก็ดีเราจะได้แบบเอ่อมีมีประสบการณ์นะคะ
ค่ะ
จับดีๆนะ
คือ จับดีๆจับดีๆอุ้ยไม่
จับดีๆนะ
อย่าทำหล่นอย่าทำหล่น
ให้โดนหรอกคือแบบ
คุณเล่นคุณเล่นคุณ
ค่ะตอนนี้นะคะเราจะไปอาบน้ำพุแล้วนะคะ ค่ะ อินยังไม่เคยไปเนาะเดี๋ยวน้องแป้งแล้วก็ทุกๆคนจะพาไปนะคะ
รู้สึกมืดมาแล้วเนาะ
บัวของก็พยายามเมื่อแถวกัน
เออห้าโมงห้านาที
ยามแพ้เจาะ
อ๋อทุกคนยังไม่เคยไปนะคะ
ตอนนี้เราจะพากันไปที่น้ำพุร้อนหนองนนใช่ไหมเขาเรียกว่า
อ่าน้ำพุน้ำปุ่งน้ำปุ่งวันห้องวานปุ่ง
ใจกัน น้ำปุ่ง วานปุ่งบ้านปุ่ง
หนองนนใช่ไหม
วานปุ่งจะเป็นวานปุ่ง
อ๋อ
วัดปุ่งเหรอ
น้ำพุบ้านปุ่ง
อ๋อน้ำพุร้อนนี่
แป้งไงเลยกาวกะที่เริ่มเสียยังไม่ออกเนี่ยนะ
เออเออ
กาวชุดแบบแล้วก็
เดี๋ยว
ไม่เป็นไร
นางเอกของเรานะคะ
ใส่ ใส่เกิบ
ใส่แคบอีจัง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใส่อันนี้กับกับหาแคปมานะ
รองเท้าเออ
มันเป็นแคปเฮาที่ก็เราโอ้จินตาไหลสมอง
<laughs>
รีบรีบน้องอะไรใส่มาเออเดี๋ยวเรา
รีบรีบ
อันนี้เขามาอาบ
ไปลุกกัน
เดี๋ยวเราถามน้องแป้งหน่อย
น้ำในรูใส่ใช่ไหน
น้องแป้ง
ค่ะ
น้องแป้งจะพาเรามาอาบน้ำตรงไหนคะ
ตรงไหนตรงนี้อ่ะ
ตรงนา
อันนี้นะคะ
สมัยก่อนตอนน้องแป้งเป็นละอ่อนใช่ป่ะก็คือแบบเอออาบมันจะเป็นตรงตรงร่องนานั่นแหละ
เออ
อ๋อ
เราก็แบบสามารถนั่งแล้วก็ตักอาบตั้งนั่งแล้วก็ตักอาบอย่างนี้
รถมา
เหรอโอ้โห
เลยเพราะว่าน้ำมันแบบ
อืม
มันอุ่นๆหรือว่ามัน
ยังไงมันก็ไหลอยู่ตลอดอยู่แล้วนะ
อ๋
อ๋อ
ไม่ต้องผสม
อ
ตรงนี้ใช่ไหม
น้ำอะไรไม่ต้องเลย
มันอุ่นๆแค่นั้นเองเหรอ
อ๋อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งข้างล่างมันเป็นทรายใช่ป่ะมันก็ไม่ร้อนเกินไม่เย็นเกิน
อ๋อ
อืม
ประมาณเนี้ย
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบ่อน้ำพุนะคะ ร้อนนะคะ แล้วเขาก็จะทำเป็นร่องน้ำหรือว่าต่อเนี่ยค่ะท่ออะไรเนี่ย ยาวมากเลยนะคะ แล้วก็เอาไปตรง อ่าบริเวณที่ที่นู่นนะคะ ที่เป็นบ้านไว้ค่ะ เขาจะทำเป็นห้องเป็นห้องแล้วก็ให้เรา อ่าสามารถไปอาบน้ำที่นั่นได้นะคะ ตรงนู้นนะ มาถึงแล้วนะคะอ่า
ตอนนี้มันเป็นอันเนี้ยเป็นโควิดก็จะปิดร้าน
อ๋อทุกทุกครั้งมีร้านค้า
อ๋อ ก็ก็คือก็
เอจะเป็นร้านค้าเออแบบ
นี่ค่ะ ข้างในนี้นะคะ ก็จะเป็น เป็นห้องไว้นะคะ เขาจะทำเป็นห้องเป็นห้องให้เราไปอาบน้ำข้างในนี้นะคะห้องละหนึ่งพันจาร์ดนะคะ
ได้ ตรงนี้นะคะคือ
ก็ไม่แพงเนาะอืมไม่แพง
น้องที่ก็ผ่านๆไปเนาะแต่นี่มีบริการเป็นโรงแรมด้วยนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะคะโรงแรม
น้ำปุ่ง เออนั่นแหละก็ยังเรียกน้ำมันปุ่งนะนะ
ค่ะ ค่ะ เขาก็จะต่อน้ำลงมาใส่ตรงนู้นเนาะ แล้วก็จะต่อท่อเข้ามาที่ในห้องนี้นะคะ ให้เรามาอาบน้ำได้นะคะ ที่นี่นะคะ อากาศหนาวๆเนาะ ช่วงหน้าหนาวก็สามารถมาอาบน้ำพุร้อนที่เชียงตุงบ้านปุ่งนี้ได้เลยนะคะ
ในนี้เหรอที่เป็นห้อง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 
เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเสื้อผ้าก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำก่อนนะคะ ตอนนี้อินก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ยังไม่เห็นใครเลยตอนนี้ <laughs> สงสัยยังไม่ออกมา สาวงามของเราเสร็จแล้ว
แต่ตอนแรกยัง อุ้ยมืดเลยอ่ะ
ใช่ มืดเลย
อุ้ยเราอาบน้ำจนมืดเลยเหรอนี่ เฮ้ยน้ำตอนแรกมันไม่มันไม่ร้อนเนาะร้อนไหมของพี่
อุ่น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 ไว้โอเคอยู่
พอพออีกนานอีกทีหนึ่งมันก็ร้อนขึ้นมา
นะ อืม
อุ้ย
อุ่นอุ่น
เย็นเลยอะ อาบน้ำร้อนแล้วเย็นเนาะ
สบายสบาย ตอนนี้รอทุกคนอยู่
<laughs> ไม่ล้างหน้าตอนอาบน้ำไม่ล้างหน้าเป็นไง
<laughs> กลับไปล้างที่บ้าน
เอ้ย
กลับไปล้างที่บ้านด้วย พี่แก้วออกมาแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง อาบน้ำ <laughs> เป็นไงบ้างอาบน้ำ
มันให้เผาผลาญไขมัน
ขอพันให้มา เดี๋ยวเราไปนั่งรอใน รถดีกว่าเนาะ อาบน้ำเสร็จแล้วเป็นไงบ้างคะ
เออสภาพยังเหมือนเดิมค่ะ <laughs> แค่ไปแช่มาเฉย
<laughs> รู้สึกสดชื่น ขึ้นนิดนึงเนาะอ่า
ๆค่ะก็
เสียเสีย
น้ำตอนช่วงแรกไม่ไม่ค่อยร้อนเนาะ
อ๋อ
นานๆอีกทีนึงก่อน
อ๋อ โอเค
นี่น้ำอุ่นว่า แต่ตอนแรกมันบ่อุ่นเนาะ อ่า
อัน
ทำไมน้องฟองฟองน้องแต่มัน
เนี่ย โชคดีกว่าคนอื่นเขา <laughs> น้องแป้ง <laughs> เจอน้ำเย็น <laughs> น้ำมันไม่
อุ่นง่ายๆแล้วก็มัน
น้ำในห้องไม่ค่อยอุ่นนะคะ
มันเป็นเย็นเนี่ยก็จะอุ่นๆว่ะ
ไม่ค่อยร้อนอุ่นๆเลย
เออ
<laughs>
ลองอีกที
ไม่น่าเปลี่ยนห้องกับพี่แก้วเลยอีก
เออไม่น่าเปลี่ยนเลยพี่แก้ว
บนรู้ไว้ก่อน
ไม่
บนรู้ไว้ก่อน
เออลืมไปว่าเราเปลี่ยนห้องเขา
เออใช่
ลืมเขารู้แล้วก็บอกเราอย่างเงี้ยเออ
เออ
ไม่รู้
ไม่รู้
เออ ออกมาแล้วนะคะ อีกหนึ่งสาว <laughs> เป็นไงบ้างคะ น้องแป้งออกมาแล้ว เหลือน้องหอมหอมยังไงอะไรบัวหอมอ่ะเสร็จ จ๊ะเอ <laughs> เสร็จแล้วนะคะ ออกมาเป็นคนสุดท้ายเลย <laughs> น้องบัวหอม ใช่ <laughs> เป็นไงบ้างอาบน้ำเสร็จแล้ว <laughs> โอเค
นี่ค่ะก็เขาก็ไม่สีบาน
ค่ะตอนนี้นะคะเราไปอาบน้ำแล้วเนาะ ก็มาถึงที่บ้านน้องแป้งแล้วนะคะ
เขาว่า หวานนะ
อ่า
ทุกวันเข้าถึงว่า
นะคะเย็นนี้นะคะเราก็จะทานข้าว
นี่วันใหญ่ๆอยู่ในอีอีปอ
นี่บ้าน
ที่นี่นะคะ
แบบอาหารก็จะแบบง่ายๆนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวคืนนี้เรานอนที่นี่นะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นเต้าหู้นะคะพี่แบบ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านน้องแป้งนะคะ คืนนี้เราจะนอนที่นี่นะคะอ่าวันนี้ก็มีอ่า
อุ้ย
น้องบัวหอมนะคะแล้วก็น้องทิพย์นะคะก็มานอนเป็นเพื่อนนะคะที่นี่นะคะ
เราเปลี่ยนนะ เรายังไม่เปลี่ยน เดี๋ยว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  น้ำหนักอีกอยู่นี่
ก็คืนนี้เราจะนอน
อีก
ที่บ้านน้องแป้งกันนะคะ
พี่พี่พี่
ก็
มานี่
อาจจะชั่งจะชั่งน้ำหนักนะคะ น้องแป้ง เท่าไหร่
อุ้ยวันนี้เราขึ้น
กินเยอะกินเยอะ
สี่สองสี่สองเมื่อวานเราสี่หนึ่งเอา
ดีใจดีใจ
สี่สิบสอง
กระเป๋าอะไรลง
เอาอีกเอาอีก
สี่สอง
น้องแป้ง น้ำหนักสี่สิบสองอ่ะน้องบัวหอม
เพียงเพียงเพียง
เพียงเพียงเพียง เพิ่งกินเมื่อกี้หรือเปล่า นอนเย็นเนี่ย
เฮ้ยนี่ก็สี่สอง
เอ้ยสิ สามสอง
สาม
สี่
เหรอ
ศูนย์
สี่สอง
อ๋อ
เอ้ยเมื่อกี้เรากินน้ำเยอะหรือเปล่า
นี่แหละ
อ่ะ
ลอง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 
เดี๋ยว ลองชั่งดูนะ
เหลือห้าสิบนะระวังระวัง
ให้มันหายก่อนหรือเปล่า
เออ
ขึ้นเลยนะ
ขึ้นได้เลย อุ้ยสี่สาม
สี่สามไม่ต่างกันเท่า
เนาะ
เอาพี่
ไม่
ไหร่
ไม่ต่างกันนี่นะ
ต่าง
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้
เอ้ยเดี๋ยวรอรอน้องทิพย์รอน้องทิพย์
กินกินเยอะกว่านี้ก็ถึงพี่แล้ว
เออใช่พรุ่งนี้เราสองคนกินอีกเนาะ
ใช่
อยากได้อยากได้สี่สิบแปดเนี่ย
โอ้เหรอพี่ต้องเพิ่มความสูงอีกสักนิดนึงอะเนาะอืม
ใส่ แล้ว
เท่ากันไหมความสูง
อ่ะก็น่าจะ
เขาดูไหล่หรือว่าหัว
ไหลก็ได้หัวก็ได้ถ้าหัวยาวก็ยาว
อะไรหัวยาว แต่หัวสั้นแล้วไปหัวยาว
ก็ตอนนี้เออน้องทิพย์เข้าห้องน้ำอยู่เนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ พี่ทิพย์อยู่ในห้องน้ำนะคะ
หัวเราะเสียงดังเดี๋ยวพ่อตกใจ
เออ
น้องทิพย์ชั่งน้ำหนักนะคะ
นั่นแหละ
สี่สิบเจ็ด
โอ้โห
สี่สิบสี่สิบเจ็ดนะคะ
สี่เจ็ด
นั่นแหละ เยอะกว่าคนอื่นเขาเลยนะ
พี่ตัวแน่นไง น้องต้อง
โอเคค่ะก็ยังไงก็อินก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ดารามาเถอะ
ก็หากชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้อินด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรและที่ไหนนะคะ ติดตามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายกัน
บายค่ะ
ฝันดีค่ะ
ขอบคุณค่ะที่มาดูเราเนอะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะโอเค